เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1370 ID นี้ราคาจะอยู่ที่ 38,990 บาทครับ หลายๆ คนฟังราคาขนลุกเกลียวตกใจสันหลังวาบ มองว่าราคานี้อาจจะสูงไปแต่ผมบอกเลยว่าเจ้าของ ID นี้เติมไปไม่ต่ำจาก 100,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ซื้อไปในราคานี้ประหยัดเงินไป 3-4 เท่าได้เลยนะผมว่า เพราะเจ้าของนี้ครับเติม ID นี้ไว้เยอะมากๆ ขนาด Demon Slayer ไม่ว่าจะเป็นตัวละครทันจิโร่และเนซึโกะยังมีแล้วทั้งคู่ สกิน One Punch Man ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทัสึมากิและจีนอสมีทั้งคู่ครับ และ ST Medical Skin Miracle Skin อีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆที่สำคัญ ID นี้ข้อมูลหัวจรดเท้าครบทุกอย่างซื้อไป ยืนยันเป็นข้อมูลคุณได้เลย ดังนั้นใครก็ตามที่สนใจดูคลิปนี้ให้จบก่อนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เบื้องต้น ID นี้นะครับ Hero 112 สกิน 475 มีกรอบโปรไฟล์เรืองแสงของ Valor Pass Season 6 และยังมีกรอบอื่นๆอีกมากที่เป็นกรอบเรืองแสง ไม่ว่าจะเป็นกรอบ One Punch Man กรอบ Valor Pass หุ่นยนต์ หรือว่าจะเป็นกรอบ Valor Pass Season ที่ ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้ชื่อซีซั่นเท่าไหร่นะน่าจะ 35 หรือเปล่าไม่มั่นใจ เอาเป็นว่ากรอบเรืองแสงตามภาพโปรโมทที่ผมขึ้นให้ก่อนหน้านี้ คุณย้อนคลิปไปดูก็จะเจออยู่นะครับอ่ะสกิน เดี๋ยวไปดูกันอ่ะไปดูที่สถิติกันก่อนอย่างแรกฮีโร่หลักๆ ที่เจ้าของ ID เขานิยมเล่นไว้ มีนาคอสไวโอซิลเทวนัทเซลฟิตวูกองกรีนแน็กแบทแมน มูหลานมาลอดไอริยอนเวลไฮลาวิลคริซี่และตัวละครอื่นๆอีกมากมาย สกอร์แข่งขัน ในการเล่นจัดอันดับมีตามนี้ในซีซั่นทั้งหมดมีตามนี้และภาพรวมในสถิติ win rate อัตราชนะนั้น มีการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Challenger Mode Abyssal Clash และโหมดอื่นๆนั้น ดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชม สกอร์ผู้เล่น 100 คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิติดระดับจังหวัด 1 ตัวได้แก่ Violet Championship ยังไม่เคยเล่นความสัมพันธ์ ลบทิ้งเพิ่มเติมได้ตลอดครับ ทีนี้ไปดูกันต่อที่ฮีโร่และสกินอย่างละเอียด เริ่มกันที่ฮีโร่ครบทุกตัว เหรียญในเกมยังเหลืออีก 193,000 เหรียญสามารถซื้อตัวละครในอนาคตได้อีกประมาณ 7-10 ตัว เพราะฉะนั้นมันเรียกได้ว่าครบไปยาวๆ อีกเป็นปีๆแน่นอน ดังนั้นฮีโร่ไม่ต้องเครียดครับ เล่นได้ยาวๆ ถัดมาคือสกิน 475 สกินไล่ตั้งแต่ตัวบนสุด ไปจนถึงตัวล่างสุดที่มีสถานะมีแล้วไปเลยครับ เริ่มแรกก็จะมี Limited Celica มี Miracle Skin ของซานิสมี Miracle Skin ของ Turen Limited พวก Emily สกิน True ของเอลซู AAC 2017 ของซานิส Limited ของ Enzo Limited ของอารัม Valor Pass skin ของมู่หลานนะครับ สกินบลีดเบียคุยะจาก RVX Bleed มีด้วย มี Medical Skin Turen กระบี่ Spellblade Master Limited ของมู่หลานนะครับ Miracle Skin Turen STL-79 และสกินนี้ต้องคลิกให้ดูนิดนึง Medical Skin Airi Heavenly Striker ครับ เป็นหนึ่งใน skin ที่ คนส่วนใหญ่ยกให้เป็น skin ที่หายากที่สุดของเกมเกมนี้ แต่ผมว่ามันเป็นรองบลีดไบรท์โทชิโร่อยู่ เพราะฉะนั้นผมให้เป็นอันดับ 2 เลยความหายาก skin ไอริตัวนี้เนี่ย โคตรหายากกิจกรรมวนมาน้อยรอแทบจะเป็นปีทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเอาไปเลยสำหรับ skin ไอริปลาตัวนี้ครับ และก็ยังมี Limited ซานิสเอ้ยซูก้า Limited ของอิกนิส Limited ของซูก้า แล้วก็ Limited ของซูก้าอีกแล้ว โอ้เยอะเนอะแล้วก็มี Limited Omen Limited Maloch นะครับ skin ฮาโลวีนของ Maloch Pumpkin แล้วก็ Limited อื่นๆ อีกมากมายวาเลนไทน์ skin ของลิปโป้ skin บลีดลิปโป้นะครับมาMiracle ลิปโป้ Mechanic Zero ก็มีด้วยครับ skin วาเลนไทน์ของเทลนาส Limited ของแอสเซนกา แล้วก็พวก Dimension Breaker ไม่ว่าจะเป็นเทวนาสก็มีรวมถึง Medical Skin ของเทวนาสก็มีด้วยครับ และก็ยังมี Miracle Skin ของ Last Cybercon Knocket Out สีเขียว เอาไปเลยครับสำหรับมวยเขียวอันนี้ Supreme Skin Legend Skin Limited Skin อีกค่อนข้างเยอะ มี Miracle Skin ของ L'Oreal Apocalypse War มี Limited ของนาตายาใหม่ล่าสุดไม่นานนี้เอง ก็เอาไปเลยครับ มี Snow Festival นาตายา Miracle Skin ของเรียวมะและนาตายาอีก และก็ยังมี Supreme Skin นาคอส Limited เตียวเซียน Limited นาคอสชุดกันหนาว เอ้ยชุดว่ายน้ำ แล้วก็มี Dimension Breaker ของนาคอสอีกตัวด้วยครับ รวมถึง Miracle Skin ของนาคอส Celestial Thunderbringer ถ้าชอบเล่นนาคอส ID นี้คือ skin จุใจ เพราะนอกจาก skin นาคอสจะเยอะแล้วเนี่ย Miracle ตัวอื่นก็เยอะด้วยครับ Limited ของซิล Limited ของยีน่า Limited ของยีน่าอีกตัว Limited ของไฮเตะ Limited ของแวลไฮ Snow Festival ของเกรก Limited ของไฮเตะอีกแล้ว Limited ของไฮเตะอีกแล้ว Limited ของเพนครับ skin Esteem ของ L'Oreal Divine Grace Rebirth Esteem ของ Wukong Cybercore Awakening Halloween Scream ของ L'Oreal จัดเต็มให้หมด skin เนี่ยเริ่มตั้งแต่ skin เทนซีซั่น2กันเลยทีเดียว ID นี้ และยังมี Snow Festival ของ Phoenix Limited ของ Illumia skin Supreme ของ Lumia ครับ Femi Fatel Limited ของ Viv ของ Violet รวมถึง Miracle Skin ของ Violet Wedding Day จัดไว้ด้วยครับ Limited Skin ต่างๆ รวมถึง Limited ของ Isha จาก Valor Pass Season ก่อนหน้านี้มีด้วยครับ Limited ของ Volcard มีให้ครับ skin ครบรอบ 1 ปีของ RV Violet Color Blast จัดไว้รวมถึง Dimension Breaker YO Anime ตัวที่ 3 จัดไว้ใน ID นี้เช่นเดียวกัน Esteem ของ YO Triger Happy Golden Dragon มีให้คุณผู้ชมด้วยรวมถึง Limited ของ Earl Half Oni รวมถึง One Punch Man Earl Genos จัดไว้ด้วยครับ มี Limited Interstellar ของ Darcy Ultraman ของ Florentino จัดไว้ให้ครับ Limited ของ YO Limited ของยอนนะครับ skin ต่างๆของ Darcy รวมถึง Limited ของยอน Limited ของ Rodion นะครับ Ikki Limited หายากจากร้านค้าพเนจรมีให้ Miracle Skin ของ Selfish Allen จาก Sword Art V1 ครับ บอกเลยว่าสกินนี้ต้องคลิกให้ดูนิดนึง เพราะไม่มีวันวนกลับมาแล้วเอาไปเลยสำหรับสกินตำนานตัวนี้ถ้าชอบเล่นอเลนมีสกินคิริโตะให้ รวมถึงสกินของหยานครับ Demon Slayer ครับ สกินทันจิโร่คามาโดะเอาไปเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปเติมแม้แต่บาทเดียว สกินนี้แพงด้วยนะ ผมบอกเลยกว่าจะเก็บน้ำเต้าจนครบเนี่ยโอ้โหกระเป๋าน่าจะหมดก่อนน้ำกระเป๋าจะพังก่อนน้ำเต้าอ่ะคือต้องเอาน้ำเต้าให้แตก ถึงจะได้สกินนี้น้ำเต้าแตก 5 อันถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โห แล้วกว่าจะได้คุณผู้ชมครับเอาไปเลยถ้าซื้อไอดีนี้ไป ไม่ต้องไปเติมแม้แต่บาทเดียวด้วยนะครับ แล้วก็มี Supreme ของ Crazy Limited ของ Blight รวมถึงสกินที่ไม่มีการันตีตอนกิจกรรมมาเนี่ยโอ้โหบางคนหมดเกือบ 7-8 พันก็มี Crazy ของ One Punch Man ครับ อันนี้ก็เรียกสั้นๆว่าสกินทัสมากิก็เอาไปเลยครับสำหรับสกินตัวนี้ Collab One Punch Man ไอดีนี้ครบด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Demon Slayer มีเนซึโกะอีกตัวด้วยสำหรับคามาโดะตระกูลคามาโดะคือครบเลยไม่ว่าจะเป็นหยานและคีล่านะครับ อ่ะ เอาไปเลยครับ แล้วก็มี Limited Skin ต่างๆ อีกมากมายเนี่ยครับคุณผู้ชมลองดูมี Snow Festival ของ Vila AAC 2022 ซาต้าครับ Limited Laville ครับ Miracle Skin Q Ren Secret Rate กิจกรรมไม่วนกลับมานานมากแล้วนะครับ เป็นสกินที่สวยอีกตัวนึงเลยของคิวเลนก็ถ้าชอบคิวเลนเอาไปเลย เพราะนี่สกินเนี้ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในความหายากของคิวเลนละ เอาไปเลยใน ID นี้ครับ มี Limited และ Miracle Skin ลิเลียนา Limited ของ แอนเนต Esteem ของลิเลียนาและสกิน Limited Richter Limited Q Len Supreme Legend Limited ต่างๆ อีกค่อนข้างเยอะ Veres Limited Sata Limited Limited Richter อวกาศ ถัดจากนี้ไปเริ่มเข้าโซนสกิน Legend แล้วนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะฮะ ก็จะมี Legend นาริยา Legend ทารา3สกินเลย Legend มาแกงก้า Ultimate Skin คริซี่ Legend เซเนียลมินามาลอช Ultimate Skin มาลอด Ultimate ไวโอ Ultimate ยอนโห Ultimate Butterfly Sunken Blade อันนี้เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้ก็คือซื้อไว้ด้วยครับ Sunken Faber เอาไปเลยฮะ แล้วก็มี Ultimate Skin ไอรีสกิน Legend ต่างๆ Ultimate ของ L'Oreal Legend ของซูเปอร์แมน Ultimate Skin ของ L'Oreal แล้วก็ Ultimate Skin ของ YO นะครับ Legend ของซูก้า Ultimate Skin ของเทวนาฟ็อกชายไมเดนสกิน Legend ต่างๆ อีกมากมาย Legend ลินดิสสกินสงกรานทูเรนแอสตราวอลเกอร์สกิน Legend เอรันดอร์สกินเวฟเซเนสเทรียมีด้วยครับ Legend คีล่าโอ้สกินอีโวเวล5ครับนาคอสอีโวเวล3ครับบัตเตอร์ไฟ Legend ของอาเลนสเปซสเกลอวกาศเหมือนกันมีด้วยครับ Ultimate Skin ของ Richter Ancient Susano Legend Sata Legend Capheny Legend Volcan Legend Florentino อวกาศ Ultimate Skin คาเฟนี่กิโมโน มีให้หมดครับ Legend Real Ma Legend Phoenix สกิน Evo Wukong Vel 2 Ultimate Skin Wukong สกินเวสต่อจาก Sinestrea ของยีน่าเฟรมรวมถึง Miss RV ยีน่ารวมถึง Ultimate Skin ตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองครับ เตี๋ยวเซียนครับ หรือดาวชาน เอาไปเลยครับคุณผู้ชมสำหรับสกินตัวนี้โคตรเซ็กซี่โคตรน่ารักนะครับ เอาไปเลยครับ แล้วก็ยังมี Esteem ไอริทอง Legend Aleister และปิดท้ายกันไปด้วยสกินสุดท้ายเลยนะครับมี Miracle ของลาวิลด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายที่อยู่ในสถานะมีแล้ว คือ Volcard Blood Thirsty Franks ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะ ออกเอาเน้นอ่านไว้ก่อน อ่ะ นี่คือ 475 สกิน โอ้โห คุณผู้ชมครับผมเหนื่อย เอาเป็นว่าใครดูไม่ทัน ดูตอนนี้ได้เลยนะครับ ผมจะเลื่อนจากล่างสุดไปบนสุดให้ นี่คือสกินทั้งหมดครับ หรือผมควรปรับวิธีรีวิววะ คือถ้าผมอ่านอย่างเงี้ยเหนื่อย เหนื่อยจริง แล้วผมอ่ะเป็นนิสัยที่จะชอบรีวิวและอ่านทุกชื่อสกินอย่างเงี้ยมานานละ คือบางทีถ้าผมเลิกทำผมก็กลัวว่าลูกค้าที่กลับมาเล่น ROV อีกครั้งเนี่ยจะไม่รู้ว่าสกินไหน rare สกินไหนหายากยังไงบ้าง แต่นั่นแหละ อีกใจหนึ่งผมก็อยากแนะนำไว้ แต่ถ้าผมไม่แนะนำไว้ก็กลัวลูกค้าบางคนไม่รู้นั่นแหละครับ ก็ลองทำต่อไป ถ้ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอเริ่มอักเสบหรือร้อนในเริ่มขึ้นเนี่ย ผมก็จะเน้นเลื่อนให้ดูและไม่พูดถึงที่มาที่ไปแล้วนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับสกินใน ID นี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ 475 สกิน ผมเลื่อนจากตัวล่างสุดไปบนสุดให้นะครับ คุณผู้ชมก็ดูเรื่อยๆสำหรับใครที่ดูผมรีวิวมาตั้งแต่แรกภาคมาจนถึงตัวสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องวนมาดูซ้ำตรงนี้ก็ได้ครับฮีโร่สกินประมาณนี้ครับ ทีนี้คุณผู้ชมไปดูกันต่อที่รูนนะครับ แน่นอนว่า ID ที่ราคาขนาดนี้ไม่มีทางที่จะปล่อยให้รูนนั้นขาดแม้แต่ชิ้นเดียว รูน 300 ชิ้นสีแดงสีม่วงและสีเขียวครบทุกอย่างครับ และถ้าอนาคตมีรูนใหม่ๆมาเพิ่มชิ้นส่วนรูนยังเหลือ เหรียญทองในเกมก็ยังมีสามารถซื้อได้เลยโดยไม่ต้องเติมแม้แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้นรูนถ้าคุณซื้อ ID นี้ไปแข่งทัวร์นาเมนต์หรือเล่นกับเพื่อนร่วมทีม หรือลงแข่งลีกใหญ่ๆ เล่นได้ทุกรูปแบบเพราะมีรูนทุกสายในเกมเกมนี้นั่นเองครับ ถัดมาคือปรับแต่งมีอีโมจิทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด stop นะครับได้หมดแล้วครับคุณผู้ชมเยอะมากครับอีโมจิเจ้าของ ID นี้สะสมไว้ตามนี้เอฟเฟกต์วาร์ปแถวที่ 1 แถวที่ 2 ตามนี้ แถวที่ 3 ตามนี้ 4 ตามนี้ และ 5 ตามนี้ครับเอฟเฟกต์สังหารแถวที่ 1 ที่ 2 ตามนี้ 3 4 และ 5 ตามนี้ครับเอฟเฟกต์วิ่งแถวที่ 1 ที่ 2 ตามนี้ 3 4 และ 5 เหมือนกันครับเอฟเฟกต์ปรับแต่งทั้งหมดจะประมาณนี้ส่วนคลังของไปดูกันครับ ก็จะมีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin คัมภีร์ขั้นสูงคัมภีร์ทั่วไปอีกประมาณหนึ่งแล้วก็พวกบรรดาเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เดินต่างๆที่เป็นแบบจำนวนวันและมีประปนไว้ในคลังของเลือกใช้งานได้เลย บัตรเปลี่ยนชื่อเหลือ 8 ใบใช้จริงในการเปลี่ยน 10 ใบนั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ปุ๊บเติมเพิ่มอีกแค่ 2 บัตรเปลี่ยนชื่อ คุณจะเปลี่ยนชื่อในเกมได้ทันที และก็ที่เหลือก็จะเป็นคริสตัลแดงอีก 2 เม็ดที่คุณผู้ชมสามารถนำไปแลก skin ระดับ Supreme ในอนาคตที่จะมาในภายภาคหน้าได้อีก 2 ตัว เพราะฉะนั้นก็จะได้ตรงนี้ไปฟรีๆนะครับ แล้วก็คลังของที่เหลือก็จะเป็นไอเทมทั่วไปเลยครับ สามารถจัดการได้เลย rank ปัจจุบันจะอยู่ที่ระดับ Commander 1 ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อต่อไปผมว่าดันขึ้น Con ได้ไม่ยากอยู่แล้ว ดังนั้นใครก็ตามที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับ ขึ้นภาพอีกสักรอบหนึ่งสำหรับ ID ที่ 1370 ราคา 38,990 บาท คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจทักมาคุยมาต่อรองกันได้ ID ขนาดนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มกว่าคุณไปนั่งเติมเองอย่างแน่นอน เพราะถ้าคุณมีเงินในมือ 40,000 บาทนะ ผมสมมุตินะ คุณไปเติมเอง คุณได้ไม่ถึงเสี้ยวครึ่งของ ID นี้ด้วยซ้ำ เผลอๆ skin คุณเนี่ยในการเติม 30,000 เนี่ย skin คุณยังไม่ถึง 400 เลย แต่ ID นี้ครับ 475 skin แล้วไม่ได้เยอะแค่ปริมาณแต่ไร้คุณภาพนะครับ ปริมาณเยอะและ skin rare เยอะด้วย One Punch Man ครบ Demon Slayer ซีซั่น1ครบนะครับนาคอสอนิเมะไวโออนิเมะเทวนัทอนิเมะมิราเคิล skin เมดิคอล skin มียันไอริปลาคุณคิดง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุ้มไม่คุ้มคุณลองไปตัดสินใจดูนะครับ ข้อมูลในดีนี้ครบทุกอย่างใครสนใจสั่งซื้อได้เลย ที่แฟนเพจเจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะได้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกเบาๆมาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับ ID นี้ขอบคุณมากครับ